ระดับ 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนธันวาคม 2564 ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ รับพลังบวกและก็รับของขวัญนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็เดือนนี้ก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาช่วยในการออกคำพยากรณ์นะครับ ตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสเลือกเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายยังไงก็ติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจตรวจสอบดวงชะตานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ปีใหม่นี้นะช่วงต่อเนื่องนะวัน ธันวาคมถึงมกราคมเนี่ยผมว่า สำหรับท่านแล้วเนี่ยอาจจะสนุกน้อยไปสักนิดนะครับ เพราะว่าการงานเนี่ยน่าจะดีนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวของท่านเองเนี่ยยังดาวประจำตัวยังอยู่ในภพวินาศอยู่ แต่ดาวย่อยๆทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่ไปอยู่ในภพสุภกรรมลาภะกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะฮะลาภผลแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องดีๆทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องดีเนี่ยนะครับ แล้วตัวเองอยู่ในวินาศเนี่ยเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะมากันแบบปุบปับฉับพลันทีเดียวนะครับ การงานต่างๆก็คงจะมีเร่งนะครับมีเข้ามาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว อาจจะสนุกน้อยไปสักนิดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แต่ว่าผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยน่าจะทำให้ท่านพึงพอใจใน ช่วงปีใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างว่านะครับการงานการอะไรต่างๆมันก็หยุดไปนานแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมันจะเริ่มมีการมีงานมีเรื่องมีราวกันที่เกี่ยวข้องกับการรื่นเริงการอะไรต่างๆ การปิดงบการอะไรต่างๆ ที่มันจะต้องให้มันจบให้มันอะไรต่างไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าต้องเคลียร์นะฮะต้องเคลียร์ต้องเสร็จเนี่ยก็หันมาเจอท่านนี่แหละ <laughs> หันมาเจอท่านจริงๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับจังหวะดาวเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในภพสุภกรรมลาภะล้วนแล้วเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานนะฮะลาภผลนะครับ แล้วก็การคิดต่อยอดอะไรต่างๆนะครับมัน เรียกได้ว่าโอ้โหผมเชื่อว่าท่านไม่ว่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงไว้นะฮะตั้งแต่ช่วงนี้เลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะรับ เรื่อง การทำงานที่เรียกได้ว่าผมว่ามองว่าหนักหนาเอาเรื่องพอสมควรทีเดียว แต่ก็ ครับถือว่าชดเชยกับการที่หยุดกันมานานนะครับ แล้วก็ ขาดเรื่องงานกันมานานนะครับ แล้วก็ตอนจังหวะตรงนี้เนี่ยพอมีจังหวะแล้วรีบกอบรีบโกยไว้นะครับ รีบกอบรีบโกยไว้ เหมือนจะว่าไปแล้วก็เหมือนกับใช้ประโยชน์ของการที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในวินาศเนี่ยให้เป็นประโยชน์การทำงานเบื้องหลังนะฮะการทำอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องปุบปับฉับพลันนะฮะความสามารถของท่านเนี่ยในเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ หน้าที่การงานเนี่ยโอ้ผมว่าได้ถูกงัดเอามาใช้กันเรียกได้ว่าทันทีประสบการณ์อะไรที่สั่งสมกันมานี่เขาจะเรียกได้ว่าได้ใช้ได้อะไรทันทีนะครับเยอะๆจริงๆนะครับ ก็ นะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่า สตังค์น่าจะได้เต็มกระเป๋าอยู่ครับเพราะว่ามันมีเนื้องานที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ครับก็มาถึงเวลาที่ จะใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราดูจากไพ่แถวบนไพ่แถวบนเนี่ยเรียกว่า นะฮะได้ไพ่7เหรียญ สิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงไว้นะครับก็กำลังจะผลิดอกออกผลเพียงแต่ว่าท่านกำลังรอเวลาที่มันจะ ประสบผลอยู่นะครับตัวท่านเองก็รออยู่นะครับเห็นไพ่2ไม้เท้ารออยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ถามว่ามาแน่ไหมมาแน่ๆนะครับมาแน่ๆนะฮะเพราะว่าได้ไพ่1เหรียญเนี่ยโอ้โหเรียกว่าได้รับเงินแน่นะครับถึงที่สุดแล้วมีมานะครับมีมาแต่แน่นอนครับท่านเองก็ต้องระมัดระวังนะครับคนที่มุ่งร้ายนะคนที่เรียกว่าไม่ประสงค์ดีต่อท่านนะครับ ก็ บ้านช่องอะไรต้องดูแลดีๆนะครับตอนนี้นะฮะถ้าเกิดไพ่ในลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีคนมาคอยเอาเปรียบมีคนมาคอยเบียดบังนะครับมีคนมาคอยฉกฉวยโอกาสของท่านอะไรทำนองนี้ก็จะต้องเรียกได้ว่าระมัดระวังให้ดี เพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรก็อาจจะมีที่แอบ เลื่อยขาเก้าอี้แอบแทงข้างหลังอะไรเงี้ยก็มีบ้างก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับทำอะไรก็ขอให้รอบคอบอย่ามัวแต่เฝ้ารอแต่ สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แนวโน้มสถานการณ์ ใน ลำดับต่อมาเนี่ยเรียกได้ว่าท่านมีจุดหมายชัดเจนนะครับท่านมุ่งไปนะครับในไพ่ชารอตมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางเป็นการทำในสิ่งที่เรียกได้ว่า มีจุดหมายชัดเจนแน่นอนและจุดหมายเหล่านั้นเนี่ยมุ่งไปสู่ความสำเร็จนะครับซึ่งความสำเร็จนั้นเนี่ยมีรออยู่แน่นอนนะครับได้ไพ่3ถ้วยนี่ยังไงก็เรียกได้ว่าโอเคนะครับโอเค จริงอยู่ครับอาจจะมีบางส่วนที่ขาดตกบกพร่องไปบ้างอาจจะมีบางส่วนที่ท่านคาดแล้วมันไม่ได้อาจจะมีผิดหวังบ้างก็มีครับแต่ถ้วยมันไม่ได้ล้มทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าความสำเร็จเนี่ยมีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สมหวังทั้งหมด 100% นะฮะแต่ส่วนที่ได้ส่วนที่เหลืออยู่มันมีดังนั้นเนี่ยก็เราต้องดูไอ้ส่วนที่มันเหลืออยู่นะครับส่วนที่มันเหลืออยู่จริงๆนะครับเราเอาส่วนที่ได้เพราะว่าอย่างว่าเลยครับการทำงานอะไรต่างๆมันก็ต้องมีทั้งส่วนได้แล้วก็มีส่วนเสียบ้างอะไรแค่ส่วนที่พลาดไปบ้างนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าท่านทำใจไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดความหดหู่ไอ้สภาวะความหดหู่หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไพ่เขาขึ้นมาเตือนนะว่ามันเป็นเรื่องชั่วคราวมันเป็นเรื่องที่ถ้าท่านคิดตกหากท่านคิดได้เนี่ยเรื่องราวมันก็จะสามารถที่จะ ให้มันดำเนินลุล่วงแล้วก็ผ่านไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ท่านกลายเป็น เขาเรียกว่าวิตกกังวลนะครับ ก็ยอมรับครับว่าโดยสภาพของดาว ของตัวท่านเนี่ยการที่ดาวยังอยู่ในภพวินาศอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเคว้งคว้างนะครับไพ่เองก็ขึ้นมาในลักษณะที่เรียกได้ว่า พอจะ ทำให้รู้สึกได้ว่าได้บ้างเสียบ้างอะไรทำนองนี้นะวินาศมันก็ได้ครึ่งเสียครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ยังไงมันยังมีส่วนได้นะครับยังไงมันยังมีส่วนได้อาจจะต้องมีส่วนที่ต้องคอยระมัดระวังอยู่บ้างอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องคอยดูคอยแลคอยระมัดระวังเพราะว่าการทำอะไรอย่าง เพลิดเพลินเนี่ยโดยที่เราไม่ระวังข้างหลังบ้างเลยเนี่ยนะครับ ความเสียหายเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดได้แต่ผมยังมองถึงความสำเร็จอยู่นะเพราะว่าตัวท่านเองเขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะครับเพราะว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยตนุและกัมมะเป็นดาวเดียวกันดังนั้นเนี่ยในความที่ตัวดาวตัวตนแล้วก็ดาวการงานเป็นดาวเดียวกันเนี่ย จังหวะดาวเดินหน้าเนี่ยยังไงเสียไม่ว่าจะเดินหน้าอยู่ในภพใดก็ตามเนี่ยมันย่อมต้องมีผลดีอยู่ของการเดินหน้าของดาวนะครับ ตำแหน่งมาตรฐานเองก็ไม่ได้เสียนะครับไพ่เองเนี่ยก็ยังมองผมยังมองว่ามีส่วนที่ดีแล้วก็มีส่วนที่เสียเล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ปลุกปลอบกำลังใจตัวเองนะครับฝ่าฟันไปให้ได้นะครับเพราะว่าระยะเวลาที่ท่านจะต้องอดทนอยู่ในภาวะตรงนี้อยู่ผมมองว่ายังไงเสียถ้าเดือนธันวาคมไปแล้วอีกไม่เกิน3เดือนนะครับ ครับก็ลองถึงเวลาที่จะได้เสี่ยงทายไพ่กันนะครับลองมาดูว่า ผลลัพธ์นะที่ได้จะพอนำไปใช้นะฮะเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจนะฮะแนวทางในการวางแผนหรือไม่อย่างไรเพราะว่า โชคชะตาของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายๆเรื่องมันมีผลและผลเนี่ยรออยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย มาลองตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่กันนะครับท่านอาจจะเลือกเพียงแค่ใบเดียวนะครับหรือ2ใบแล้วก็นำไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่ทางซ้ายมือนะครับท่านได้นะฮะ ราชินีถ้วยนะครับก็เรียกได้ว่าความรู้สึกอารมณ์ นะฮะก็เต็มเปี่ยมนะครับ ก็ยังมีผลได้อยู่นะฮะการใครทำงานที่บ้านนี่เหมาะมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าจะได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมนะครับก็เหมาะทีเดียวนะครับ ก็ มองว่าการได้ไพ่ถ้วยเนี่ยนะฮะก็คือ ได้ตามประสงค์ได้ตามความปรารถนานะครับก็ขอให้ ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ประสงค์แล้วก็ตั้งใจเอาไว้ ส่วนท่านที่เลือกไพ่ได้กองตรงกลางนะครับ ได้ไพ่10เหรียญเลยนะครับ อันนี้นี่เรียกได้ว่าไพ่10เหรียญนี่เขาเรียกไพ่เศรษฐีเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าอะไรที่คาดหมายวางไว้นะฮะทางยอดขายทางอะไรต่างๆ ก็น่าจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทีเดียวนะครับ แล้วก็การได้มาตรงนี้แล้วนี่ก็อย่าลืมนะครับ ก็ เผื่อแผ่คนอื่นบ้างนะครับ แล้วก็เก็บงำเอาไว้นะครับผม ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือสุดท่านได้ไพ่ราชินีดาบนะครับ ก็ อาจจะดู แข็งๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจ แต่ไม่ว่าท่านจะต้องมีเรื่องตัดสินใจมากมายแต่เพียงไหนก็ตามอำนาจในการตัดสินใจ อำนาจในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปยังอยู่กับตัวท่านดังนั้นท่านมีพลังครับผม โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78 สวัสดีครับ